ป้าก็ถักมาจนได้ความสูงของกระเป๋าที่ป้าต้องการแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ อันนี้ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสี่แถว สีเข้มนี้ สิบสี่ แถวนะคะ ป้าหยุด หยุดดามเชือกฟางไปตรงแถวนี้นะคะ เนี่ย มันจะเป็นหนาๆมองเห็นชัดอยู่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบางๆ ก็จะบางลงนิดนึง แต่ว่าก็มองด้วยสายตาไม่เห็นนะคะ มันจะรู้สึกเอง ตรงนี้มันจะอ่อนๆ แต่ตรงนี้มันจะแข็งๆกว่าค่ะ แล้วก็ป้าก็ใส่สีอ่อนไปอีก สอง สี่ หก แปด เก้า แถวค่ะ ใบนี้จะก้นเล็กกว่าใบสี เทานิดนึงนะคะ ก้นแคบกว่านิดนึง เนี่ยค่ะ นี่ ก้นมันจะแคบกว่ากันนิดนึง ที่ป้าบอกนั่นแหละ ก็คือแล้วแต่เราเลย เราอยากได้ กว้างแค่ไหน สูงแค่ไหน แคบแค่ไหน ใหญ่แค่ไหน แล้วแต่เราเลยค่ะ คือมันไม่จำกัดอยู่แล้วอะ แล้วแต่เราต้องการ แล้วแต่ประโยชน์ใช้สอยของเรานะ เนี่ยถ้าใส่เอกสาร ถ้าทำใบใหญ่ๆนะคะ ถ้าขยันถักนะ มันต้องนานหน่อยนะกว่าจะเสร็จ ถ้าใส่เอกสารใบใหญ่ๆ หรือว่าใส่ iPad อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ มัน มันมีความทนทานแล้วอะ เพราะเราดามเชือกไปแล้ว ดามเชือกฟางไปแล้ว พอเสร็จตรงนี้นะคะ เราก็จะจบงาน ป้าก็ลองพับดูแล้วนะ มันก็จะประมาณนี้ พอพับกระเป๋าให้มันตรงมุมนะคะ มุมมันก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ ตรงมุมเนี่ย ป้าก็จะ จบ ก็ดึงรอหอมาสักสองหลัก นี่ มันก็จะมาจบตรงมุมพอดี กะ กะให้มันจบตรงมุมพอดีแบบนี้นะคะ จบงาน เสร็จแล้วคราวนี้ป้าจะขึ้นสายกระเป๋าค่ะ สายกระเป๋าก็ขึ้นโซ่หนึ่งก่อน โซ่หนึ่งแล้วก็ X ไปก่อน เดี๋ยว X กลับมาที่หลักแรกก่อนนะคะ สายกระเป๋าป้าจะทำสาย เล็กๆ น่ารักน่ารักนะ ไม่เอาใหญ่เทอะทะ ก็จะทำประมาณ สามหลักแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม พลิกกระเป๋ากลับมาค่ะ แล้วก็ลงที่หลักแรกนะคะ X ที่หลักแรก โซ่หนึ่ง พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็ลง X ไปสามหลัก ในช่องโซ่สามเมื่อกี้นี้นะคะ มันจะเหมือนกับกระเป๋าโซ่เลยนะ สายกระเป๋าแบบเป็นโซ่นะ แล้วก็โซ่สามค่ะ พลิกกลับมาค่ะ ลงที่หลักแรกค่ะ เนี่ยลงตรงมุมตรงนี้มันจะเป็นห่วงใช่ไหมเนี่ยลงตรงเนี้ย ป้าถักแน่นก็รูมันก็จะไม่ค่อยมี ต้องใช้แรงแทงหน่อย ตรงสายก็ต้องการแน่นมาก โซ่หนึ่งค่ะ พลิก X ลงไปในช่อง ช่องโซ่สามเรานี่แหละ X สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พลิกค่ะ ลงที่หลักแรก เริ่ม เริ่ม เริ่มเข้าใจแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลงไม่ครบเส้น โซ่หนึ่งพลิก ลงที่หลักแรก เออ ลงที่รูโซ่สามเนี่ย ลงเป็น x สาม มันก็จะเป็น x สาม โซ่สาม อย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ พอ x สาม เสร็จก็โซ่สาม โซ่สาม เสร็จก็พลิก ลงที่หลักแรก นี่ หลักแรกเสร็จโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งก็พลิก พลิกแล้วก็ลง x สาม อีก มันก็จะเป็น x สาม โซ่สาม x สาม โซ่สาม อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลย ลายที่ได้ออกมามันจะเหมือนลายโซ่นั่นแหละค่ะ อ่า มันจะเหมือนโซ่เหล็กอะนะ โซ่ที่มีรูเห็นไหมคะ โซ่ที่เกี่ยวเกี่ยวกันไป มันก็จะมีรูแบบนี้นะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของสายกระเป๋าค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ พอเราถักได้ ได้ตัวโซ่แล้วเนี่ยนะคะ ให้เอามือเนี่ยดึงยืดยืดให้มันพอดีนะคะ ลองสวมลองสะพายดูแล้วก็ดึงให้ความยาวเนี่ย เวลายืดแล้วมันพอดีนะ ไม่ใช่ถักไปจนพอดี เพราะว่าให้ดึงแล้วยืดให้มันพอดีเลย เพราะว่าเวลาเราไปใช้จริงอะ ไหมพรมมันจะคลายตัวออกมาแล้วมันจะมันจะได้เท่าความยาวที่เรายืดแล้วเนี่ยค่ะ มันจะได้พอดีไม่ยานเกินไป ถ้าเราถักถักถักจนได้ความยาวโดยที่ไม่ยืดมันเลยอะ พอเราไปใช้จริงๆมันจะยานออกค่ะ มันจะยานออกอีก พอไหมพรมมันคลายตัวมันจะยานออกอีก ป้าก็จะถักให้ได้ความยาวของสายกระเป๋าแล้วนะคะ
ร้อย
สายนี่ได้ความยาวของสายแล้วนะคะ แล้วก็ เวลาจะติดดูดีๆนะคะ อย่าให้สายมันพลิกเนี่ยนะคะ ป้าก็เย็บติดไปแล้วนะ คราวนี้พอเย็บติดเสร็จแล้วเราก็ต้องติดซิปค่ะ ทีนี้บางคนติดซิปไม่เป็นก็จะใช้วิธีถักฝาขึ้นมา ถักฝาตรงนี้ขึ้นมาแล้วปิดกระดุมเลยก็ได้นะคะ ถ้าคนที่ติดซิปไม่เป็นก็ดูวิธีตามป้าเลยนะ มันก็ง่ายๆนะคะ เนี่ยเราเอาก้นซิปเนี่ยนะคะ ก้นซิป วางลงไปแล้วบีบบีบไว้ เราจะติดแบบโชว์ซิปนะคะ เนี่ยแล้วฝา ตรงฝากระเป๋าสองข้างก็ติดประมาณนี้ค่ะ เนี่ย แล้วให้มันเหลือซิป ติดเข้ามาชิดกันเลย แล้วก็ให้มันเหลือซิปตรงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ เย็บตรงก้นเนี่ย ก้นซิปที่เข้าไปตรง สายกระเป๋าหรือตรงมุมกระเป๋าเนี่ยนะคะ บีบไว้แล้วเย็บ ตรงนี้ ให้มันติดกันก่อนนะ ป้าก็จะใช้ไหมพรมสีเดียวกันกับ กระเป๋าเลยนะคะ เมื่อกี้เย็บสายแล้วมันยังเหลืออยู่นะ ก็จะเย็บ ซิปต่อไปเลย เนี่ยเย็บก้นให้มันติดกับ มุมกระเป๋าให้มันตรงๆก่อน ถ้าเราเย็บเบี้ยวกระเป๋าก็จะเบี้ยวนะคะ ก็เย็บให้มันตรงๆกระเป๋าจะได้พอไล่ติด พอไล่ติดซิปมาตรงเนี้ย เย็บซิปมาตรงเนี้ย มันจะได้ตรงๆ นี่เราก็เย็บมาอย่างนี้ วางด้านหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็สอย สอยนิดเดียวนะคะ สอยลงไปข้างล่างนิดเดียว แล้วก็งัดเข็มขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย สอยลงไป นิดเดียว มันจะรู้สึกเพราะว่าเราเอาเอานิ้วเนี่ยรองไว้ข้างล่าง พอมันแทงโดนนิ้วนิดนึง ก็งัดขึ้นเลย มันจะเป็นรอยอยู่ด้านล่างนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ ไม่มีจักรเนาะ เราก็ทำง่ายๆ ทำแบบนี้ ค่อนข้างจะเรียบร้อยกว่าจักรด้วยซ้ำนะคะ เนี่ย อย่างนี้ ดูด้านหลังนะคะ เห็นไหม ข้างหลังมันจะมี รอย เย็บนิดเดียวเอง นิดเดียว คราวนี้พอเย็บมาจนสุดตรงนี้แล้วนะคะ ก็เย็บกลับมาอีกรอบนึง จะเป็นตะเข็บตรงนี้กับตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดสองจุด เย็บให้มันติด สำหรับติดผ้าตรงนี้ด้วยจะได้ไม่มีมุม เย็บให้มันติดทั้งสองด้านเลยนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเย็บซิปก่อนนะคะ ใบนี้แทนก็ได้นี่นะคะ พอเย็บเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ มันจะเป็นรอยนิดนึงนิดนึงอย่างนี้นะคะ เล็กๆเล็กๆคู่เย็บเนี่ย เย็บบนเย็บล่างอย่างนี้นะคะ จนเสร็จเลย จนรอบเลยนะคะ เย็บฝั่งนี้เสร็จก็มาเย็บฝั่งนี้ต่อ ทำจนเสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแค่ แค่เฉพาะ เนี่ย เฉพาะกระเป๋า ติดซิปแบบนี้ก็เรียบๆแล้วนะคะ ก็เรียบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนี้ด้านในตะเข็บ คู่เนาะ ก็สามารถไปเที่ยวได้แล้วนะ <laughs> แต่ว่าของเราต้องมีดอกด้วยใช่ไหม ก็วิธีทำดอกต่อไป ป้าก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเข็มเป็นเบอร์สี่ทับศูนย์นะคะ แล้วก็ไหมพรมแค่สองเส้นนะ ก็ขึ้นโซ่ ทำดอกไม้ค่ะ ขึ้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงที่โซ่แรกค่ะ แทงที่โซ่แรกแล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงลงไปที่ วงโซ่ โซ่สี่เมื่อกี้นี้นะคะ แทงลงไปแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเลย ก็จะได้กลีบดอกไม้เล็กๆนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สี่ แทงลงไปที่ วงกลม แรกๆนั่นแหละ วงกลมโซ่สีแรก แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเลย นี่ก็จะได้กลีบที่สอง โซ่สี่ แทงลงไป ดึงรอหอขึ้นมา ก็จะได้กลีบที่สาม ต้องการดอกเล็กมากๆนะคะ แทงลงไป ดึงลอดขึ้นมา ก็จะได้กลีบที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงลงไป ดึงรอหอขึ้นมา ก็จะได้กลีบสุดท้าย ได้ครบแล้วนะคะ พอครบ ห้ากลีบแล้ว ดึงลอดห่วงนะคะ เอาห่วงเนี่ย ดึงลอดไปไว้ข้างหลัง เนี่ย เอาเข็มเกี่ยวลงไปไว้ข้างหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ไปค่ะ สิบ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือเราจะทำ ถ้าจะทำระหว่างดอกห่างๆกันเนี่ยนะคะ ก็ถักออกไปต่อก็ได้ หรือจะให้ดอกติดๆกันก็ถักโซ่น้อยๆลงก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว อ๋อ สิบ สิบ เสร็จแล้วป้าต่ออีกสามนะ เป็นสิบสามนะ สอง สาม เป็นสิบสาม โซ่ แล้วแทงที่โซ่ที่สิบนะคะ แทงที่โซ่ที่สิบ ให้มันเป็น ให้มันเป็นวง เป็นดอกที่สองนะคะ ขึ้นต้นดอกที่สอง แล้วก็ ขึ้นโซ่ไปสี่ แทงลงที่กลางวง ดึงลอหอก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ทำดอกที่สอง พอได้ตรงนี้นะคะ พอได้กลีบแรกนะคะ เอา เอาดอกเนี่ยไขว้มาด้านหน้า แล้วก็ขึ้นกลีบที่สอง สอง สาม สี่ ลงกลีบที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงกลีบที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงกลีบที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงกลีบที่ห้า ถ้ากลีบมันเบียดกันเกินไปอยากได้แค่สี่กลีบก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงห่วง แล้วก็เอาห่วงไปไว้ข้างหลังเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนดอกแรกเลยนะคะ ดึงลอดห่วงไปไว้ข้างหลัง นี่ ลอดไปไว้ข้างหลัง เสร็จแล้วก็ไปถักโซ่ข้างหลัง สิบสาม เหมือนเดิมค่ะ ถักสิบแล้วก็ต่ออีกสาม แล้วก็ทำดอกที่สาม ก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปจนได้รอบกระเป๋านะคะ เนี่ย ทำจนได้เป็นเส้นรอบกระเป๋าแล้วก็มาเย็บ ก็จะเสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้นะคะ อ่า รัดรวบรัดตัดความเพราะว่าทำมาแล้วนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ พอเราถักจนถึงดอกสุดท้ายเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะมาชนตรงนี้ เราก็มาเย็บ เย็บติดไว้ให้เรียบร้อย วัดดูว่าพอดีสวมพอดีแน่นๆพอดี ก็เอามาสวม หรือถ้าใครที่แบบจะใช้ถาวรเลยจะเย็บติดเลยก็ได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยได้กระเป๋าเก๋ๆแล้วนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นหมวกนะคะ คลิปหน้าจะเป็น หมวกใบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ได้หนึ่งชิ้นงานแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ